สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการคู่คิดติดบ้านนะครับ วันนี้เราก็มาเยี่ยมชมนะครับ ในเรื่องของบ้านคนดังนะแต่ว่าเป็นลักษณะของอาคารพักอาศัยนะครับ หรือที่เราเรียกว่าคอนโดมิเนียมนั่นเองนะครับ แล้วก็เทปนี้นะบังเอิญได้พิธีกร รับเชิญอีกครั้งหนึ่งนะครับ เนื่องจากขอตามมาเลยนะครับ เพราะว่ารู้ว่าวันนี้เราจะมาเปิดบ้านชายหนุ่มรูปหล่อด้วยนะครับงั้นเดี๋ยวขอเชิญแนะนำพิธีกรรับเชิญของเราเลยนะครับพี่เดย์ฟรีแมนครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
<laughs> นะ
บอกก่อนเลยนะคะว่าวันนี้ขอติดตามอาจารย์มาเองเลย
ใช่แล้ว
เพราะหลังจากที่เราเรียนรู้ศาสตร์เกี่ยวกับฮวงจุ้ยแล้วก็บ้านว่าควรจะจัดยังไงถึงจะเหมาะสม
อืม
และตอนนี้ก็จะเป็นคอนโดมิเนียม
ใช่
ซึ่งต้องขอมาเพราะว่าพิธีกรดารานักร้องไม่ใช่นักร้องนะ
นักแสดง
แต่เป็นนักแสดง
ด้วย
ที่หน้าตาดีมากๆดิฉันก็เลยแบบว่ารู้สึกว่าไปเป็นหนุ่มโสดด้วยเลยนะคะ
ใช่
เลยขอติดตามอาจารย์มาศึกษาด้วยนิดหน่อย
ฮะ ใช่ อืมอันนี้จะศึกษาฮวงจุ้ยหรือศึกษาชายหนุ่มครับ
ศึกษาฮวงจุ้ยเดี๋ยวจะให้อาจารย์ไปปรับให้เขาว่าจะทำยังไงให้ชายหนุ่มที่โสดอยู่และน่ารักอยู่คนนี้เนี่ย
อ๋อ อ่า
กลับมาสนใจดิฉันบ้างทำอาจารย์ทำได้ไหมคะ
<laughs> อันนี้อาจจะไม่ใช่เรื่องของฮวงจุ้ยแล้ว
มันเป็นเรื่องของอะไรอ่ะ
มันต้องไสยศาสตร์เลย
อ๋อเหรอ ยังไงเดี๋ยววันนี้เราต้องไปตามอาจารย์ไปศึกษา
อ่า ใช
แล้วก็แนะนำว่าเอ๊ะที่อยู่ของชายหนุ่มคนนี้เนี่ยจะมีผลดีผลร้ายยังไง
่ เป็นอย่างไร
จะทำยังไงให้เขารู้สึกว่าเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงมากขึ้น
อืมนะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือมาในเรื่องของเขาเรียกว่าชัยภูมิก่อนโดยรอบนะสังเกตดูมันจะเป็นลักษณะอาคารหลายๆอาคารก็จริงนะแล้วก็อาคารโดยปกติทั่วไปเนี่ยมันจะมีเรื่องของเขาเรียกว่าหม้อแปลงไฟนะครับแต่ว่า ของเราเนี่ยถึงจะมีหลายอาคารแล้วก็มีหม้อแปลงไฟหลายหลายหลายลูกนะสังเกตได้เลยว่าตำแหน่งของหม้อแปลงไฟเนี่ยไม่มีตำแหน่งไหนเลยที่ไปปะทะกับตัวอาคาร
โดยตรงใช่ไหมคะ
โดยตรงเลยฮะนะก็คืออาจจะอยู่ในช่องว่างระหว่างเขาเรียกว่าทางสัญจรของรถนะหรือว่าช่องว่างของแต่ละอาคารแต่ที่สำคัญเลยคือไม่มีตำแหน่งไหนที่ไปปะทะกับตัวอาคารเลยอันนี้สำคัญนะครับเพราะงั้นถ้าเกิดว่าเราไปดูตัวอาคารอะไรแล้วเนี่ยถ้าเลือกได้นะเลือกได้เลยก็คือว่าตำแหน่งของตัวหม้อแปลงใหญ่ๆเนี่ยที่เป็นเสาแล้วมีหม้อแปลงลูกใหญ่ๆเนี่ย ไม่ควรจะโดนกับตัวอาคารไม่ปะทะกัน
ค่ะ
ไม่ตรงกับตำแหน่งอาคาร
ค่ะ
นะอันนี้เขาเรียกว่าเป็นเรื่องของชัยภูมิภายนอกที่แนะนำกันเบื้องต้น
ค่ะ
นะแล้วก็ถึงเวลาจะต้องไปลุยห้องชายโสดแล้วนะครับเดี๋ยวไปกันเลยครับผม
ค่ะ ค่ะเชิญตา
ครับตอนนี้เราก็มาอยู่บริเวณหน้าห้องนะครับของแขกรับเชิญเราแล้วด้วยนะครับแล้วก็เป็นลักษณะเขาเรียกว่าคอนโดที่พักอาศัยที่ค่อนข้างน่าอยู่นะครับเนื่องจากว่าในชั้นหนึ่งหรือแต่ละชั้นเนี่ยจะมีจำนวนห้องแค่4ห้องนะเลข4ถือว่าเป็นเลขดีนะครับนะแล้วเดี๋ยว เรามาถึงแล้วนะไม่รู้ป้าเดไปไหนแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเวลาไม่ค่อยมีนะเดี๋ยวเราจะเข้าไปในห้องก่อนก็ได้นะแล้วเดี๋ยวรอป้าเดอีกทีหนึ่ง
สวัสดีค่ะอาจารย์มาหาใครคะ
อ้าว อ้าวเมื่อกี้มาด้วยกัน
เอา ยอดขามีคนมาหาค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เอ๊ะเดี๋ยวมาเคลียร์ก่อน
อะไรอะคะ
เข้าไปอยู่ข้างในได้ไงเร็วเหลือเกิน
เรื่องนี้อาจารย์ไม่ต้องบอกหรอกค่ะ
อ๋อเร็วอยู่แล้วใช่ไหม
ไม่ก็บอกให้น้องเขาเตรียมตัวไว้ก่อนเดี๋ยวเราทีมงานจะขึ้นมาเดี๋ยวน้องเขายังไม่เรียบร้อยยังไงอยากจะให้เจ้าของห้องแนะนำตัวเองก่อนเรารู้จักแต่ว่าชื่อยอดแล้วก็มีผลงานทาง
อ๋อ อืม อืม โอ้ใช่เลยใช่เลย ชื่อยอด
อย่างที่บอกเป็นพิธีกรเป็นนักแสดงตอนนี้อยากให้แนะนำว่ามีผลงานอะไรมาแล้วบ้างแล้วตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างคะยอด
พิธีกร เป็นดารา เอาชื่อก่อนเลยชื่อในวงการ
ครับผมนะฮะสวัสดีครับพวกพี่นะครับ
สวัสดี
ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีครับผมชื่อยอดนะฮะเผ่าพงพันธ์สิรินคราภรณ์นะครับ
อืม
ก็ตอนนี้ปกตินะก็ทำเป็นพิธีกรทั่วไปนะครับพิธีกรมี
ครับ
MC เว้นบ้างทำรายการหลายรายการเลยทางช่องเคเบิลทีวีนะครับเนี่ย
อืม อืม ครับแล้วก็เป็นนายแบบด้วยมั้งใช่ไหม
เป็นในแบบด้วยใช่ไหมครับ
หน้าตาอย่างนี้ใช่ไหม
รูปร่างดี
เคยถ่ายโฆษณามาอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เคยเล่นภาพยนตร์มาภาพยนตร์ที่
อืม โอ้
on air ในโรงภาพยนตร์มีอยู่สองเรื่อง
ครับ
เรื่องหนูกันภัยศึกมหายันครับแล้วก็ภาพยนตร์เรื่องหล่อลากไส้
อืม
โอ้อ๋อเรื่องนี้คุ้นหู
โอ้ อืม
ครับผมนะฮะแล้วก็ปัจจุบันนะครับทำ
นะฮะ ครับ
รายการทีวีนะครับรายการเรื่องบนเตียงเป็นพิธีกรอยู่
ครับ
ครับผมแล้วก็รายการโฮโมสลับขั้วครับผม
อ๋อ โฮโมสลับขั้วด้วย
อืม
ใช่ครับผม
นะแล้วก็เมื่อกี้สำรวจเรียบร้อย
เรียบร้อยค่ะ
ก็ไม่ไรประเดดูแล้วแต่แฟนรายการเรายังไม่ดูเพราะงั้นเดี๋ยวต้องเข้าไปดูอีกทีหนึ่ง
อย่างนั้น ต้องให้เจ้าของบ้านเชิญเราเข้าไปค่ะเชิญเชิญเชิญผู้ชม
ได้ครับ ครับครับ
อ่า
I'm sexy and I know it.
เชิญค่ะ เป็นยังไงบ้างคะนี่คือภายในห้องของน้องยอดแล้วเราก็จะ
ครับ
ถามก่อนถามแบบทั่วๆไปว่าเอ๊ะห้องเนี้ยเราเข้ามาดูแล้วเรารู้สึกว่ามันแตกต่างกับห้องสตูดิโอที่เราเคยอยู่นะ
ครับ
อืมใช่
มันดูมีสัดส่วนมันแบ่งเป็น section มีหลากหลายห้อง
ใช่
อืม
เขาเรียกว่า
ดูพื้นที่ใช้สอยเยอะพอสมควร
เยอะ นะแบ่งเป็น
อัน
ครับ
สามโซน
นี้เราน้องยอดซื้อหรือเช่าอยู่คะ
อันนี้เช่าอยู่นะครับตอนนี้
มีโครงการจะซื้อไหม
มีครับเพราะว่าทางเจ้าของห้องเรา ตอนแรกถามเขายังไม่ได้ขายครับแต่เผอิญว่าเมื่อเดือนที่แล้วเพิ่งมาบอกว่าคือเขาก็
ถ้าสนใจ
เพราะว่าเขาอยากจะเอาเงินลงไปลงทุนทำอย่างอื่น
แล้วตอนแรกทำไมมาดูห้องตรงนี้มันยังไงมันดีตรงไหนใกล้หรือว่ามันไปมาสะดวกหรือว่ามีสาวๆอยู่แถวนี้เยอะก็เลยตามมาเช่า
ครับ
อืม
แถวนี้มันต้องมีเหตุผลนะไม่ใช่อยู่ดีๆมาอยู่ตรงนี้
อืม มีเหตุผลมีเหตุผล
คือต้องบอกว่าจะได้ห้องเนี้ยมันเป็นเรื่องของผมลิขิตมากกว่าหาบ้านหาอะไรก็ยังไม่ลงตัวสักทีท้ายที่สุดก็หามาหาห้องที่เนี่ยแหละ
ยังไม่ลงตัว
ครับ
ปรากฏว่าเรามาแล้วเรากำลังจะมาจองแล้วห้องนั้นหลุดไปหลุดไปหลุดไป
อืม
โอ้
หลายห้องอ้าวไม่คนมาจองเยอะกันจังบอกว่ามาแบบมาเช่าเยอะผมก็เลยแบบมาได้ห้องนี้ซึ่งเป็นห้องที่ดีที่สุดด้วยห้องเนี้ยแดดไม่เข้านะฮะ
ไม่ร้อน
ไม่ร้อนเลยคือแดด
เออ
ถูกต้อง
ไม่เข้ามาให้ร้อนยังคุยเลยว่าถ้ายังเสียดายอยากจะซื้อทิ้ง
ไม่
อยากจะซื้อไว้หน่อยนึง
ไว้หรือเปล่าถ้าใช่ครับ
มีโอกาสอยู่แล้วนี่ยังเด็กอยู่เลยมีโอกาส
ใช่
ครับอืม
ซื้อได้
น้องยอดเนี่ยเมื่อกี้เอาวันเดือนปีเกิดไปคำนวณแล้วเป็นคนปีขานธาตุไม้ด้วยตำแหน่งทิศที่ดีของน้องเขาในห้องเนี่ย
อืม
มีอยู่2จุดนะคือพูดง่ายๆเลยถ้าเกิดจะเอาเป็นตำแหน่งที่ตั้งของเตียงนอนเนี่ย
ครับ ครับ
ก็จะเป็นห้องนั้นเลยห
ห้องในสุด้อ๋อ
องในสุด
แล้วปกตินอนห้องไหนคะ
ครับ
นะแล้วก็บริเวณนี้
ผม อืม
บริเวณด้านหลัง
จริงๆผมนอนทุกห้องเลยครับ
นอนได้ 2ห้อง
อ๋อคือแบบว่างตรงไหนอยู่ตรงนั้นจุดนั้น
ใช่ครับ
อืม
เลย
แต่ว่าตอนหลังมันมานอนตรงนี้มันรู้สึกโล่งกว่า
ใช่
ก็อย่างที่บอกนะเขาก็รู้สึกสบายเมื่อเขามาอยู่ตรงจุดที่อาจารย์บอกว่าเป็นจุดชัยภูมิของเขาถูกไหม
อ่า ใช่ ใช่ อยู่ในตำแหน่งที่ดี
มัน มันทิศอะไรครับตรงนี้แล้วทำไมสัมพันธ์กับยอด
อ่า ก็คือตำแหน่งตอนนี้ที่ยอดเขานอนอยู่เนี่ยถ้าแปลเป็นไทยคือตำแหน่งของอายุ
ค่ะ
นะครับแต่ว่าในห้องโน้นเนี่ยคือตำแหน่งของประธาน
อืม อืม
นะครับแล้วก็ประตูทางเข้าเนี่ยอยู่ในตำแหน่งรุ่งเรือง ก็ถือว่า 3ส่วนเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่ค่อนข้างสำคัญแล้วก็ค่อนข้างตรงด้วย
อืม อืม
นะถ้าไปซื้อใหม่หรือไปดูตำแหน่งห้องอื่นไอ้สาม
มันอาจจะไม่ใช่ตำแหน่งนี้เพราะว่าแต่ละห้องมันก็เปลี่ยนประตูเปลี่ยนมุมไปอย่างฝั่งโน้นก็เป็นตรงกันข้ามเลยเพราะมีสี่ห้องนี้ก็คือจะสี่ทิศเลยอ่ะ
ตำแหน่งนี้อาจ จะเปลี่ยนไป ถูกต้องใช่ ใช่ ใช่
ครับ
สี่ทิศที่แฉกออกกันไปเลยนะ
ถูกต้อง ใช่ เพราะงั้นเนี่ยอันดับแรกเลยอย่างที่บอกไว้คือ
ครับ
ซื้อเลยซื้อซื้อ
ตำแหน่งประตูทางเข้าสำคัญที่สุดนะแล้วก็อย่างที่บอกไว้ตรงนั้นก็ประธานตรงนี้ก็อายุ
อืม ครับ
ตำแหน่งอายุคือยิ่งอยู่ก็อายุยิ่งยืนยาวอะไรประมาณนั้น
ยิ่งเจริญ เออ
ครับ
นะหรือจะไปอยู่ตำแหน่งประธานก็ได้ตรงนู้นคือถ้าไปนอนตรงนู้นก็เป็นเหมือนประธานของทุกคนที่อยู่ในบ้านนี้
อืม อื
นะก็แล้วแต่นอนได้2จุดพอดีนะแต่ว่าในส่วนของอย่างที่บอกไว้เป็นคนธาตุไม้เอาเรื่องโฉลกสีก่อนถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้ซื้อนะครับแนะนำว่าผนังตอนนี้เป็นสีขาวแล้ว
ม ครับ
อาจารย์แนะนำว่ายังไง
ก็อาจจะใส่เป็นก็คือสีโฉลกของธาตุไม้คือสีเขียว
อื
อืม
สีเขียว
ม
อ๋ออันนี้เขาก็เอาสีเขียวมาตั้งได้นะ
<laughs> นะแต่ว่าถ้าเป็นผนังอาจจะเป็นเขียวอ่อนๆหรืออะไรประมาณนั้น
สีสีเปลือกแอปเปิ้ลเขียวอะไรอย่างเงี้ยนะ
นะ แล้วก็ธาตุที่เสริมธาตุไม้คือธาตุน้ำน้ำลดไปต้นไม้ก็เติบโตก็เป็น
อืม
อืม
ครับ
สีน้ำเงินกับสีฟ้า นะก็อาจจะเป็นอ่อนๆก็ได้นะหรือจะมีน้ำเงินตัดเข้มเป็นขอบก็ได้อะไรก็ได้คือเล่นนะ
อืมหรืออาจจะเป็นพวกผ้าม่าน
ผ้าม่านผ้าปูที่นอนปลอกหมอนอะไร
ครับ
อืม
ก็ดูโทนสีเราโทนสีที่เสริมเรา
ครับ
นะครับนะแต่มีแนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คือบริเวณหัวเตียงโดยหลักแล้วต้องเป็นผนังทึบนะแต่ถ้าไม่ใช่เนี่ยก็ต้องเป็นผ้าม่านซึ่งทึบนะแล้วเวลานอนต้องปิดไว้
อืม อืม
นะเพราะว่าเราไม่อยากให้มีอะไรมารบกวน
อย่างสมมุติเป็น
ตำแหน่งตอนนี้
เตียงนอนถ้าหันศีรษะไปทางนี้ถูกไหมเพียงแต่ว่าข้างข้างตรงนั้นมันเป็นเหมือนประตูบานเลื่อนใช่ไหม
ได้ ใช่ ก็ต้องบานนั้นต้องปิดไว้
อืม
ปิดไว้แล้วก็หาผ้าม่านที่ทึบกว่านี้
ผ้าม่านทึบกว่านี้หน่อยหนึ่ง
มากั้นเป็นหัวเตียง
อ๋อ
ใช่
โอเค
ฮะ
ครับ
นะห้องนี้ถ้าจะมีปัญหาอยู่อย่างเดียวคือตำแหน่งห้องครัวเท่านั้นเองเพราะว่าอยู่ในทิศที่ไม่ค่อยดีเพราะงั้นก็เลยจะ
เราควรจะปรับยังไงอะคะ
ซื้อมากินนะแล้วก็เป็นเขาเรียกพอเป็นทิศไม่ค่อยดีก็มักจะไม่ค่อยไปใช้ เพราะงั้นเจ้าตัวก็จะอยู่แต่2ตำแหน่งเนี้ยเป็นหลักผมบอกได้เลยเพราะว่า
อ๋อ
อืม
จะรู้สึกว่าเราอยู่แล้วรู้สึกดีเองอย่างที่ผมบอกไว้เรื่องฮวงจุ้ยเพียงแต่ว่าอาจารย์ที่มาให้คำแนะนำเนี่ยเพียงแต่มาชี้ให้เกิดความมั่นใจมากขึ้นว่าไอ้ตำแหน่งที่คุณชอบเนี่ย
ครับ
มันดีเดียว
มันดีแล้วหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าแต่โดยส่วนตัวเนี่ยเจ้าตัวจะรู้ก่อน
อืม